สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับวันนี้ผมไพวันนะครับ ช่องบ้านมือสอง by ไพวันนะครับจะพาทุกท่านมาดูบ้านมือสองนะครับ ที่กำลังจะเข้าตกแต่งนะครับชื่อหมู่บ้านคุณาลัยนะครับอยู่เส้นบางขุนเทียนชานทะเลนะครับเข้ามาในหมู่บ้านคุณาลัยอยู่ซอย2นะครับบ้านอยู่ซอย2แยก2/8บ้านหันหน้าไปทางทิศเหนือนะครับหันหน้าไปทางทิศเหนือตรงข้ามบ้าน นะครับจะเป็นที่ดินเปล่าลมโชยมาเย็นมากเลยนะครับตอนนี้ขณะนี้เวลาประมาณ 16 นาฬิกานะครับของวันนี้วันที่เท่าไหร่นะน้ำวันนี้วันที่
ที่หก ครับผม
6ของวันที่ 6 เดือน 5 ปี 65 นะครับวันนี้ช่วงประมาณบ่ายๆนะครับผมก็ กับทีมงานก็ได้มาทำคลิปขึ้นมานะครับบ้านหลังนี้เนื้อที่ 98 ตารางวานะครับเนื้อที่ 98 ตารางวา 3 ห้องนอนข้างบนมี 3 ห้องนอนแล้วก็ข้างบนมี 2 ห้องน้ำข้างล่างก็มี 2 ห้องน้ำข้างล่างมีห้องโถงแล้วก็มีห้องครัวนะครับห้องเก็บของนะครับข้างล่างนะครับบ้านหลังนี้หันหน้าไปทางทิศเหนือนะครับเนื้อที่ 98 ตารางวาเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกท่านเข้าไปดูรอบๆบ้านนะครับว่าบ้านจะเป็นประมาณไหนนะครับทรงบ้านก็ประมาณนี้แหละนะครับประมาณที่ท่านทุกท่านเห็นนะครับแต่ว่ารายละเอียดข้างในเนี่ยผมจะยังไม่เข้าไปดูนะครับเพราะว่าผมจะพาท่านผู้ชมคลิปนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปดูรอบๆบ้านก่อนนะครับดูรอบๆบ้านแล้วก็บอกรายละเอียดเบื้องต้นก่อนนะครับก็บ้านหลังนี้ผมตกแต่งเสร็จแล้วผมจะขายที่4.3 ล้านนะครับ4.3 ล้านนี่คือรวมตกแต่งให้ใหม่ทั้งหลังก็คือชั้นล่างก็ทุบโปร่งเหมือนเดิมนะครับทุบห้องโถงให้ใหญ่ๆโปร่งๆเหมือนเดิมเดี๋ยวผมจะออกแบบอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปดูข้างในนะครับ ตรงนี้คือถนนหันหน้าเข้าบ้านถนนด้านขวามือนะครับ เห็นไหมครับ ด้านตรงข้ามบ้านนะครับ จะเป็นที่ดินเปล่า นะครับเป็นที่ดินเปล่าลมโชยเย็นเลยนะครับ นี่บ่ายแก่ๆก็เย็นแล้วครับตอนนี้บ่ายก็เย็นแล้วนะครับนี้อีกด้านหนึ่งของซอยนะครับเวลาหันหน้าเข้าบ้านคือด้านซ้ายมือเดี๋ยวผมพาทุกท่านไปดูข้างในนะครับ บ้านก็ถือว่าหลังใหญ่นะครับบ้านถือว่าหลังใหญ่ รู้สึกเจ้าของเดิมจะทำเป็นบ่อปลาไว้นะครับ ก็ ค่อนข้างดีค่อนข้างดีนะครับบ่อปลาค่อนข้างสมบูรณ์แต่ว่าเวลาท่านผู้ชม ที่จะ มาอยู่บ้านหลังนี้อยากได้บ่อปลาก็ยังเก็บไว้แต่ถ้าไม่อยากได้ก็ผมก็เอาออกให้นะครับอยู่ที่ท่านผู้ชมที่จะเข้ามาดูว่าชอบแบบไหนนะครับ เนื้อที่ทั้งหมด98ตารางวานะครับ บ้านหลังนี้บ้านเลขที่ 91/119 91/119 นะครับ อันนี้เป็นด้านข้างนะครับหันหน้าเข้าบ้านด้านขวามือนะครับเป็นด้านข้าง ตอนนี้คุณลุงวินัยกำลัง เก็บกวาดตัดต้นไม้ให้อยู่นะครับ เป็นไงคุณลุงวันนี้เหนื่อยไหม คุณลุงบอกสู้ๆนะครับวันนี้เจออะไรบ้างเยอะไหม <laughs> วันนี้เจอทองนะครับทีมงานเฮียไพวันนะครับคุณลุงนะครับเราดูด้วยกันมาหลายหลังนะครับน่าจะเป็น 10 20 30 หลังแล้วนะครับคุณลุงทำบ้านหลังนี้นะครับจากต้นไม้รกๆก็ทำให้สะอาดนะครับ อันนี้คือด้านข้างด้านซ้ายมือเวลาหันหน้าเข้าบ้านนะครับ ด้านข้างด้านซ้ายมือ ตรงนี้ข้างบ้านลงเข็มนะครับทำรั้วใหม่นะครับก็คือแนวเดิมแต่ว่า ข้างบ้านของเราเนี่ยทำรั้วใหม่นะครับ ก็เอา เข็มไมโครพายมาลงนะครับแล้วก็ทำดึงสเตย์ทำคานแล้วก็ลงทำรั้วใหม่ ก็ถือว่าโชคดีของเราด้วยนะครับเราไม่ต้องมานั่งทำตรงนี้นะครับ วันนี้คุณลุงบอกว่าเต็มรถแล้ว เต็มรถแล้วนะครับ กิ่งไม้ต้นไม้เต็มรถแล้ว อันนี้ผมยืนอยู่หน้าบ้านนะครับ หันหน้าออกไปนะครับยืนอยู่หน้าบ้านไอ้ตรงนี้จะทุบออกอยู่นะครับเพราะว่ารู้สึกว่ามันแอนผมจะทุบออกอยู่นะครับ ส่วนนี้ผมก็ยืนอยู่ตรงชานหน้าบ้านนะครับ เห็นไหมครับฝั่งตรงข้ามรู้สึกจะเป็นโรงเรียน นะครับตรงนั้นที่เรามองเห็นไกลๆนั้นคือโรงเรียนนะครับ ชื่อโรงเรียนอะไรไม่รู้ผมก็จำไม่ได้เป็นโรงเรียนนะครับ อันนี้บ้านข้างๆเรากำลังตกแต่งอยู่พอดีนะครับกำลังตกแต่ง พาไปดูด้านข้างนะครับ มันมีห้องน้ำอยู่ห้องหนึ่งด้านข้างนะครับ อันนี้ผมยืนอยู่ข้างหลังหลังสุดเลยนะครับ อันนี้คือเป็นครัวนะเป็นด้านหลังของครัวนะครับเป็นพื้นที่ที่ว่างตรงนี้แหละที่ผมบอกว่าผมจะทุบแผงนี้ออกแล้วผมก็จะมาลงเข็ม แล้วทำห้องโถงให้ทะลุห้องโถงให้กว้างให้ใหญ่ ตรงนี้ลงเข็มทั้งแถบเลยนะครับ อันนี้ตรงด้านหลังนะครับผมจะทุบออกหมดเลยนะครับตรงนี้ จะทุบออกหมดเลยทำขยายตีห้องโถงให้กว้างนะครับ จะทุบออกหมดเลยนะครับ นี่ผมยืนอยู่ด้านหลังอีกฝั่งหนึ่งของบ้านนะครับยืนอยู่ด้านหลังอีกฝั่งหนึ่งของบ้าน มองไปข้างล่างมองไปข้างหน้านะครับจะประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ท่านผู้ชมหรือว่าลูกค้าไม่ต้องตกใจนะครับไม่ได้เกี่ยวกับโครงสร้างบ้านนะครับเพราะว่าบ้านมือสองไม่มีคนอยู่มันก็เวลาฝนตกมันก็จะมีทรายมีอะไรน้ำเซาะทรายมันก็จะเป็นโพรงอย่างนี้ครับเราก็จะเททำคานแล้วก็ก่อขึ้นมา เต็มรถแล้วครับวันนี้เต็มรถแล้วนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ลุงเข้ามาใหม่อีกทีหนึ่งนะครับต้นนี้เอาออกอยู่นะครับเพราะว่าเอาไว้เป็นร่มนิดนึงนะครับแล้วตัดสุดท้ายเลย ตัดสุดท้ายเลย ตรงที่มีรถจอดนั่นคือแยก 2/8 นะครับ เข้ามา บ้านหลังที่1อันนี้กำลังตกแต่งไม่ใช่ บ้านหลังที่2กำลังตกแต่งก็ไม่ใช่ ของเราหลังที่3นะครับก็กำลังตกแต่งเหมือนกันนะครับ ก็ผมสรุปอีกทีหนึ่งนะครับท่านผู้ชมและลูกค้าทุกๆท่านนะครับ บ้านหลังนี้ชื่อหมู่บ้าน คุณาลัยนะครับ98 ตารางวานะครับ98 ตารางวา3ห้องนอนนะครับ4ห้องน้ำ อยู่เส้นบางขุนเทียนชายทะเลแขวง ท่าข้ามเขต บางขุนเทียนนะครับมาจากถนนพระราม 2ประมาณ6 กิโลนะครับหมู่บ้านอยู่ขวามือเลยที่ขายปูขายกุ้งนะครับบ้านหลังนี้ตกแต่งค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับตกแต่งค่อนข้างเยอะมากคือทำใหม่ทั้งหลังนะครับหลังนี้ผมทำเสร็จเรียบร้อยผมขายที่4.3 ล้านนะครับขายที่4.3 ล้านท่านผู้ชมท่านไหนสนใจก็ลองแวบๆเข้ามาดูนะครับมีผู้รับเหมาอยู่สามารถเข้ามาชมได้นะครับมีผู้รับเหมาอยู่ทุกวันนะครับสามารถเข้ามาชมได้ ยังไงก่อนจบคลิปวันนี้ ขอฝากนะครับท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับช่วย กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งติดตามเพื่อจะได้ดูคลิปใหม่ๆของ ช่อง บ้านมือสองบายไพวันให้ด้วยนะครับก็จะขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ